ผ่านกันไปกับมิวสิกผลงานเพลงแล้วก็สิ่งดีๆที่ผมคำโน๊ต เมืองฝางได้มอบเพื่อกับทุกท่านทุกคนที่อยู่กับรายการตี้นี่ล้านนาของเราที่นี่วันนี้ต้อนรับหลายตี้หลายหนตึงสามารถฟังทางวิทยุได้โดยคลื่นความถี่ 97.5 นะครับเวียงชัยปราการและเวียงเจียงใหม่ละปูน www.cm77.com วิทยุอินเทอร์เน็ตล้านนา นอกจากจะเป็นวิทยุอินเทอร์เน็ตแล้วเราก็ยังมีทีวีล้านนาทีวีเพื่อประชาไทยของเรานะครับสถานีวิทยุที่เป็น ขึ้น ทะเบียนเป็นวิทยุสาธารณะนะครับก็ล้วนแต่จะเป็นประโยชน์ทางพี่น้องต่างหลายที่เราอยู่ร่วมกันณ CM77 ของเราที่นี่นะครับในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมต่างๆการฟ้อนการอู้การจาการกินการอยู่อันที่เป็นวัฒนธรรมเหล่านี้นะครับสิ่งที่เป็นหลายๆชาติพันธุ์เนาะโดยเฉพาะในช่วงนี้นะครับเดือนสิงหาคมที่อู้ประกาศมาตะกี้นะครับวันที่23เดือนสิงหาคม 2556 นะครับเปิ้นก็จะมีการเสวนากันในหัวข้อเงาหัวตัวตนสลีคนยองนะครับที่หอสมุดมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในช่วงเวลา 10 โมงจนถึงเที่ยงนะครับเนาะก็เรียนเชิญ ทุกท่านนะครับไปพอไปกอยไปพอรากเหง้าของชาติพันธุ์ไทยยองว่าเปิ้ลมีวิถีชีวิตในการเป็นอยู่ของเปิ้ลอย่างไรและในอนาคตนั้นจะมีการ สร้างอัตลักษณ์ของตัวเก่าอย่างไรนะครับครั้งนี้นั้นก็มีนักวิชาการหลากหลายท่านครับเป็น จะมีการดำเนินรายการร่วมเสวนากันอยู่ใครอยากจะไปออกความคิดเห็นใครอยากจะไปแลกเปลี่ยนกันเชิญกันได้ในวันที่23สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับกับการเสวนาในหัวข้อเรื่องเงาหัวตัวตนสลีคนยองนะครับแต่ที่แน่ๆนี่ไอ้รัชตะฮิรันนี่น่าจะจองไว้แล้วนะตำแหน่งหนึ่งนะเข้าไปบอกไปตัวกันไปร่วมเสวนากันได้เนาะ ในเรื่องของไต ต่างๆครับเป็นชาติพันธุ์บ้านเมืองของเรา เอาละครับสำหรับวันนี้ครับกับรายการตี้นี่ล้านนาผมคำโน๊ต เมืองฝางก็คงจะต้องนำรายการตี้นี่ล้านนาจากลาทุกท่านทุกคนไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับสำหรับวันนี้นั้นโชคดีสวัสดีเป็นของทุกท่านผมคำโน๊ต เมืองฝางขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ